นะคะ เดินไปเดินมา มาเจอรังผึ้งพอดีเลย เดี๋ยวมาตีกับพ่อ เดี๋ยวพ่อเป็นคนตัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเป็นคนแหย่
เอ้ย เอ็งจะตีกับพ่ออีกไง
<laughs> ไหนอะ
เอ็งแหย่ดีเด้อ เดี๋ยวไฟจะหล่นใส่พ่อเด้อ ดูที่ลูกกับพ่อใครจะวิ่งกว่ากัน
มันติดอะ
มันติดอะ ค่อยๆ แหย่ไปดิ
มันจะหลุดแล้วเนี่ย
เหี่ยวได้ยังไงพ่อ
<laughs> ลมก่อนละ เราค้นก่อนละ
อ้าว กิ่งอันนี้ตัดง่ายจ้ะ เฮ้ย รังอ่อนเจาะเลย
อ๋อ เพิ่งติด หนูไม่ถึงแล้วเนี่ย โอ๊ย
กูยังอ่อนอ่ะ
มีหนักนะ
โอเค
โอ้โห
หูย รังยังน่ากินอ่ะ
สวยอ่ะ
ผึ้งเดือน 5 ด้วย ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ที่เราตีไปสามรังก็เดือน 5 ทั้งนั้นเลย
ทำไมเดือน
ไม่น่ามียักษ์
เดือน 5 ดีตรงไหน
ที่บ้านก็ตีไปสองรัง
สาม
สอง สาม
สาม
โอ้ย สาม
ให้ป้าน้อยไปรังหนึ่ง
มันต้องกรอกให้เต็มขวด มันยังไม่เต็มขวดไง
เออ เอ็งก็เอานี้กรอกให้เต็มขวดก่อนดิ
เพิ่งใส่ขวดน้ำเอง
น้ำอะไร เขาใส่แบนเด้อ เขาใส่แบนใส่ขวด
แล้วกรอกใส่ขวดน้ำเปล่าไง มันไม่มีขวดไอ้นั่นไง
เอ็งก็ไปซื้อเหล้ามาดิเลย แล้วก็เทเหล้าทิ้ง แล้วก็เอาแบนใส่ ต้องเอาเป็นแบนรีด้วยนะ ถึงน้ำผึ้งถึงจะไม่เปลี่ยนรสชาติ
แหม ไอ้น้ำผึ้งไม่เลือกแล้ว คนไม่เลือก พอแล้วไง ตุบเลยทีนี้
ลงมาแล้ว อ้าว ยังสวยอะ น่าจะเกาะได้ประมาณไม่ถึงเดือนแล้ว เอา หลบ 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 เอา ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มันเมาควันแล้วใช่ไหม อ๋อ
นี่ เอามือเขี่ยเลย
มือเซียน มือเซียน นี่ หานิ้วผมปิดเนี่ย อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ไหน โชว์ดิ
เนี่ย นี่รังยังอ่อนอยู่เลย ตัวอ่อนๆ เลยอ่ะ อันเนี้ยน่ากิน
น่าปิ้งนะ
ใช่ นี่นะ
มันสวย ให้ดูน้ำหวานดิ น้ำหวานนี่ใสมากอะ เดือน 5 จะเป็นอย่างนี้นะ
มันดีตรงไหน
ถ้ายามเข้าเดือน 6 ฝนจะตก
ตกพรำพรำ
แล้วกบมันร้อง
เอฟเอฟ มันต้องพ่อมีที่กรองปะล่ะ
เอ็งจะไปกรองนี่ไว้กรองบ้าน แต่กรองที่นี่ไปยังไง
เดี๋ยวให้เขาหาให้
ไหนๆ ขอดูน้ำหวานหน่อยดิ
โอ้ย อันนี้ถ่ายไม่ได้
ขอดูน้ำหวานหน่อย อันนี้ไม่ใช่เดือน 5 แน่เลย เดือน 5 อันไม่ออก
ทำไมมันเข้มจัง
เกสร มันเป็นที่เกสรนะจ๊ะ
อ๋อ
นี่พ่อตีมา
มีตาด้วย
<laughs>
ในแช่เย็นไว้ใช่ไหมพ่อ
อ๋อ ขวดเย็นเจี๊ยบ อ๋อ มันเหนียวอะ ไหน อือหือ ขาวเหมือนคนถือเลย
น่ากินมาก
โอ้ ติด อันนี้ ไอเนี่ยเหนียวๆ เนี่ย มันทำไว้สำหรับกันมด มดมาเนี่ย ใช่ไหม สังเกต
กันมดติด
ใช่ ใช่
กันมดขึ้นรังมันไง
น่าจะใช่ เพราะมันมีเหนียวๆ ทุกอันเลย และเนี่ย หัวค้อนนี่ก็อร่อยนะ หัวค้อน
โอ้ย จะขาดแล้ว
เอ็งอย่าจับงี้ดิ เอ็งก็จับอย่างนี้ เออ อยู่อย่างนี้ดิ เอ็งบิดมันก็ขาดดิ อันนี้หัวค้อน เอ็งถือไว้นะ
หัวค้อนมาตีตอกตะปูเหรอ
มันจะตอกหัวเอ็งแหละ อันนี้หัวค้อนข้างล่างเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเหลืองๆ ครับ อันนี้จะหวานๆ มันๆ ส่วนอันเนี้ยมันจะหวานเลย ส่วนเนี้ยไปปิ้ง อร่อย ฉีกกินเลยก็ได้ครับ ก็อร่อยนะ รังเนี่ย
ใช่ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากๆ
เอากินกัดสักคำดิ เอาจริงอะ
จริง
เอา
ดูดีเด้อ
มับ
อือหือ ว่าแล้วไม่เข้า
กินกิ่งไม้อะ ไหน ไหน
กินโชว์เลย
อือหือ ดูด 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 ดูด
ชื่นใจ
ไม่ต้องคั้นใส่ขวดแล้วมั้ง ขายใครไม่ได้ ดูเด็กน้ำพากินดิ
<laughs>
ใครซื้อไปเนี่ยโห มาแล้ว เดี๋ยวไปละคั้นใส่ขวดเนาะ
ใช่ค่ะ
ไว้พอของเรา ของเรามีอยู่แล้ว
ฝากติดตามเพจน้องมอยสายลุยนะคะ
โอเค
ทั้ง V1 และ V2
V16 V12 อันมีดกึ่ง มีดกึ่ง ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าทำ อย่ากึ่งงานมากดิพี่อะ
พี่ไม่ได้กึ่งแล้ว
ไป
ไป
ไปคั้นต่อ
ไปคั้นต่อหรือคั้นผึ้ง
คั้นผึ้ง คั้นผึ้ง พูดผิด
โอเค
ป่า